คอลเลกชันนี้ทุกคนต้องอยากได้มากนะคะ กดยากมากนะคะ กดไม่ได้เลยค่ะ ช้ามากเว็บแบบว่าหมุนหมุนหมุนกดไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ พยายามอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็เลยคิดในใจแบบว่าเฮ้ยคงไม่ได้แล้วแหละ บังเอิญว่าหยิบใส่ตะกร้าได้นะคะ แล้วก็แบบจ่ายตังค์ได้อะทุกคนแบบดีใจมาก แล้วก็แบบเปิดแล้วนะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Hong Story นะคะ วันนี้เรามา unbox นะคะ เราได้แว่นตามาอีกแล้วนะคะ เป็นแบรนด์ Gentle Monster นะคะ ของเกาหลีเลยนะคะ แบรนด์นี้นะคะ คอลเลกชันนี้ทุกคนต้องอยากได้มากนะคะ เป็นคอลเลกชัน Jentlegarden นะคะ ของ Jennieblackpink นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะ แต่ขอเกริ่นก่อนนะคะว่ามันกดยากมากนะคะ แบบเขาเปิดขายตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงวันที่ 10 มีนานะคะ คือเข้าไปเที่ยงปุ๊บเข้าไปกดนะคะ คือแบบกดไม่ได้เลยค่ะ แบบช้ามากเว็บแบบว่าหมุนหมุนหมุนแบบกดไปประมาณชั่วโมงนึงนะคะ พยายามอยู่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ก็เลยคิดในใจแบบว่าเฮ้ยคงไม่ได้แล้วแหละ ก็เลยแบบอ่ะไม่เอาละไปทำอย่างอื่นเลยค่ะ แล้วทีนี้พอตอนบ่าย 3นะคะ พอเข้ามาดูอีกรอบนึงนะคะ บังเอิญว่าหยิบใส่ตะกร้าได้นะคะ แล้วก็แบบจ่ายตังค์ได้อะทุกคนแบบดีใจมากแล้วก็แบบรอนะคะ แต่ว่า Gentle Monster จะส่งช้านิดนึงนะคะ อันนี้คือรอตั้งแต่วันที่ 10 นะคะ ของมาถึงบ้านวันที่ 17 ค่ะ วันนี้เราก็เลยต้องมา unbox นะคะ นี่เลย มาแบบนี้เลยนะคะเขาจะห่อถุงมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดข้างในพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ห่อถุงมานะคะ เดี๋ยวเราจะแกะดูนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง แกะออกมาแล้วนะคะ นี่กล่องแบบนี้นะคะ Gentle Monster นะคะ เปิดแล้วนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ จะเอาออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักมากสีฟ้านะคะ นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่เจนนี่ใส่นะคะ มีการ์ดนะคะ เป็นการ์ดอะไรอะ thank you นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ ว่ามีอะไรให้บ้าง นี่ค่ะ แบบนี้น่ารักมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะพร้อมกันเลยนะคะ นี่ รุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่เจนนี่ใส่นะคะอ้าวแกะไม่ได้นะคะ ชื่อรุ่น xoxowd2 นะคะ สีขาวนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีกระเป๋ามาก่อนเลยค่ะ น้องมีกระเป๋าน่ารักมาก เดี๋ยวออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็จะมีแค่กล่อง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการ์ดนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ แว่นตาจะอยู่ในนี้นะคะ แต่ทำไมเราไม่ได้ดอกไม้อะกล่องอื่นได้ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ น่ารักมาก สีขาวนะคะ สีนี้คือแบบหมดก่อนเพื่อนนะคะ หมดก่อนทุกสีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะแกะนะคะ นี่ค่ะทุกคนเขาก็จะห่อมาแบบนี้นะคะ แกะพร้อมๆกันเลยค่ะ แกะไปพร้อมๆกัน ทุกคนคะสวยมาก ด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นแว่นตากันแดดนะคะ เป็นแว่นที่แบบว่ากันรังสี UV ได้ 99.9% นะคะ เราได้ราคาป้ายมาด้วยนะคะ ดูสวยมากทุกคน แบบว่ามันดูน่าจะแข็งแรงทนทานนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกระเป๋านะคะ นี่ค่ะกระเป๋านะคะนี่ อันนี้คือเป็นกระเป๋าใส่แว่นนะคะ ก็คือแบบว่าซื้อเพราะกระเป๋าอีกแล้วนะคะ ข้างในนี่มีอันนี้ให้นะคะ มีสายยาวให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นแว่นตาจะเป็นเลนส์ของไอ้นี่นะคะนี่ค่ะ original นะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาดูกระเป๋ากันนะคะ สายกระเป๋าน้องเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ยังไงอะใส่ยังไงอะใส่ยังไงคะทุกคนอ๋อนี่ไงเขาจะมีตรงนี้ให้นะคะเห็นไหม มันจะเป็นรูให้นะคะ แล้วก็ใส่ไป มี2ระดับนะคะ เลือกเอาสั้นยาวยัดลงไปเลย แค่เอามาเกาะรูเฉยๆนะคะ ตรงนี้มันจะมีแบบให้เกี่ยว นี่ค่ะทุกคน น่ารักมากสะพายได้ค่ะทุกคน คือแบบว่าน่ารักมากนะคะ แบบใช้กระเป๋าได้นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นยืดแบบนี้นะคะ ยืด น่ารักมากค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเขียนแบบนี้นะคะ จะเขียนไว้ว่า Gentle Monster X Jennie นะคะ เป็น Jennie Gentle Garden นะคะ เนี่ยคอลเลกชันนี้นะคะ ล่าสุดเลยนะคะ Gentle Garden นะคะนี่เราจะมาดูแว่นกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตัวแว่นนะคะ ตัวแว่นตานะคะ นี่ด้านข้างนะคะ นี่ก็จะมีเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ แบบเป็นเอกลักษณ์ของ Gentle Monster Collection นี้นะคะ ก็จะดูแบบไม่เบานะคะ <laughs> มันจะหนักนิดนึงนะ หนักอยู่นะ เป็นเลนส์สีดำนะคะกัน UV ได้ 99.9% นะคะ เหมาะมากค่ะซัมเมอร์นี้ เดี๋ยวเราจะลองใส่นะคะ ลองใส่เลย ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เจนนี่ใส่สีนี้นะคะ ก็ผ่านนะคะ แบบนี้ให้10เลยค่ะนี่ ส่วนราคาของน้องนะคะ คือราคาดีมากนะคะ ก็คือน้องเป็นราคาป้ายก็ต้องราคาดีใช่ไหมคะ ก็คือรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 290,000 วอนนะคะ ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ราคา resale ที่เขาขายกันน่าจะประมาณ 11,900 เกือบ 12,000 นะคะ ก็คือแบบคุ้มนะคะ แต่ว่ากดยากมากค่ะ ไม่เคยกดอะไรยากขนาดนี้นะคะ แบบ 3 ชั่วโมงนะคะ แบบรอ 3 ชั่วโมงถึงกดได้นะคะ ใครอยากได้อย่าลืมไปตามหานะคะ ตอนนี้แบบว่าในเว็บไม่มีแล้วนะคะ ต้องไปแบบไปหาตามร้าน resale นะคะ นี่คุ้มมากชอบมากนะคะ รุ่นนี้ Gentle Monster Collection Gentle Garden นะคะ ชื่อรุ่นก็คือ XOXO W02 นะคะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคะว่าชื่อรุ่นอะไร เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยค่ะว่าเขาได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นกล่องนะคะ สีฟ้าแบบนี้ แล้วก็ตัวแว่นตานะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ พร้อมสายยาว นี่ แล้วก็จะมี อันนี้ค่ะ เป็นการ์ดนะคะ คู่มืออะไรต่างๆ นานานะคะ นี่ แล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นด้วยนะคะ นี่อยู่ในนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อของเลนแว่นนะคะ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ เขาก็จะมีรับประกันให้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ unbox เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปแล้วนะคะ ก็คือมา unbox แค่นี้นะคะ เป็นแว่นตาที่แบบคุ้มค่ามากนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย